สวัสดีค่ะ พี่น้องกำลังก็ช่องน้องรถเมล์ค่ะมื้อนี้อันมาหอดแล้วว่าสิมาซ้อมนี่ล่ะก็เลยมาเห็นสลิงใหม่
ก็เลยว่า
ก็เลยว่าสิมาบอกกับ
ไอ้
มาหยัง
ลุงสุกนี่ล่ะมาขึ้นมามาลองสลิง
นี่กะโหลกบ่ กะโหลกบ่ที่เฮาอันใหญ่ๆใส่ใส่ฝุ่นไปหน้าสมัยก่อนนี่แม่
โอ้อะกระบะ
กระบะกะโหลกบ้านเฮาสมัยก่อนนี่นะ
กระบะอันอันอันแนวแนวกะเขาเอิ้นอีหยังนี่ล่ะ
กระเจ้ากระเจ้ากระเจ้า
ต้องเอาน้องเม่นี่เข้าไปใส่นี่หันแล้วก็จังหอยไปสิแม่
แม่น
ลุงอะไรนะที่มันป้องกันการต่อย
เอาเอานั้นมาให้เราเป็นที่นั่งเลยเวลาเขานั่งไหมนั่ง
ต่อยกันอ่ะ
แม่
โอยสวยๆนั่งเนี่ยแล้วก็ทำตรงนี้ให้มันแข็งแรง
กระจับ
กระจับ
ตรงที่ไอ้เนี่ย
ไอตัวจับ
โอ้ ย
เอาคันไม่คืนหรอกคันฮักนี่ต้องโทษลุงเลยเอาคัน
แม่
เอา
คันฮักดังตุบลงมานี่รูดดัง
ฟังฟังพ่อขันมาแล้ว
บ่หันตุกบ่หันตุก
มา
ฮะ
พ่อจะให้ไปลองสลิงมานี่
พ่อ
มา
สลิงที่ขาด
มานี่
โอ้มันบ่หันหมองมีหมองที
ขาดบ่ขาดกันมันรู้ไป
ก่อนนี่ไงทาก่อนบนลูซี่นะ
เข้าไปดู นั่นลูซี่ก็ล่องไปแล้ว
ลูลูซี่ขึ้นลูซี่ขึ้น
ที่เจ้าของมัน
เอาพ่อขึ้นที่เฮ็ดบาปหนูแถเอา
มานี่
ลูซี่ขึ้นเหยียบนี่ว่าหันนี่เนี่ย
เออ เร็วเร็ว
ลูซี่จับนี้ จับนี้แล้วก็เหยียบนี้ลูซี่เห็นว่าหันนี่ลูซี่เหยียบ
มาไหม นั่นเห็นบ่
ว่า
นี้เหยียบไปซี่
เห็นบ่
เอาลูกสีมันสูงเนาะ
เหยียบไปซี่
อ่ะ
เอานี่ลุงก็ดิมับปั๊บขึ้นให้อีกนั่นเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
นั่นเห็นบ่นี่นั่น เห็นบ่นี่
เอาคือเฮ็ดบาปไปแต่วันนี้เอาไทยให้แน่
เอาลองเบิ่ง เอาลองเบิ่งดู
อ้าว
เออ
เอานะ
นั่นโอ้
เอาไปนู่นแล้วเขาไปแล้ว
ไปแล้วเข้าไปแล้ว มาไปสิล่องให้เว่ง
เอา เอา
ขาดนี่เนาะเดี๋ยวขาดขาดนี่ก็คือ สร้างทุกข์ต้องรับผิดชอบ ต้องเฮ็ดข้านสลิง
พ่ออยู่นี่อยู่พ่ออยู่นี่อยู่ยายัน
หนูบ่ได้ย่านหนูย่านมันขาดหนูย่านหนู
เออ
อันนี้คือของเล่นครับของเล่นของเล่น
อ้วน
เอา
ของโชว์ครับอ่าเอาเดี๋ยวเด้อ
โอ้ยจัด
เหยียบ
เอา
เดี๋ยวอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปถอยถอยถอย
อย่าเพิ่งไงล่ะเว้
อืมคือเป็นอูยูอาญะเป็นซั่น
ย ไม่เฝ้าแท้เดี๋ยวนี้
ถอยกันถอยกันเดี๋ยวเรียกสิจับให้ถอยกัน
ทดสอบมาตรฐาน
เบิ่งดู
ทดสอบมาตรฐานกัน
เบิ่งดู อูยูอาญะโอ้ย
โอ้ยอย่าพึ่งไหมล่ะ
เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดู
ถอยมาอีกถอยมาอีก
เอาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาใส่ตีนให้ใส่ข้อ
ถอยมาอีก
ฮะ
เอาบอกลูกบอกแน่บอกแน่
ถึงมาถึงมา
เดี๋ยว
ถึงมา
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ล่าสุด แสลูกเอาข้อหอยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ลุงปรับสลิงขึ้นก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
สิบ่เหลือ
ว่าได้บอกบาปลูกนี่แล้วว่าเลือกเอาแล้วว่าใส่ใส่ตีนหรือใส่ข้อก็บอกในคลิปนี้ฮะ
ฮะ ฮะวัดขาขากันซะ
มันปากเปียก
เอาขึ้นเอานี่ขึ้นต้องเอานี่ขึ้นอีก
เออเรียกเอา
ขามันเหียน
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้
ยเบิ่งนะ
บอบไดีเหยียบ
เบิ่งเบิ่ง
ว่า
อันเอาแคนเอาแคนเออ
จับดีเด้อมั่นใจเด้ออย่ามัวเด้อ
เออคือจะวินนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้อเอ้ยแผนที่ประเทศไทยอ่ะ
คือจังดัมเบลไหม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโอ
คือจังโฮนบาร์ไหม
้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคือพายุนแท้
เทียบเทียบ
บัวขามันมาถึง
เห็นบ่พายุนไหม
พ่อ
พายุนกำลังสิเกยตื้นไหม
ว้า
เฮ้ย
ยว้ายว้าย
โอ้ย
ช่วยด้วย
เขายังไม่ได้ไปเลย
ช่วยด้วย
เงินเนาะ
ไปได้ปะท่านนี่ไปได้ปะ
โอ้ย
เออเออ
เฮ้ยทำเยี่ยวลาดด้วยอามเยี่ยวแตกเลยอ่า
จะกรีดทำ เอาเลยเอาดิเอาดิ
โอ้ยโอ้ยหัวใจคอยชิไว้ไปแล้ว
ขาบ่หอดได้ปะเนี่ย
โอ้ยขาพ่อ
ขาแล้วบ่
โอ้ยโอ้ยพ่ออยู่อยู่โอ้โอ้โอ้จับมือพ่อโอ้
ไปเลย คุณไม่ใช่พ่อฉัน
โอ้เครียดไรบ่
โอ้โอ้ขาอ่อน
โอ้เอา
โอ้ขาสั่น
เอาอีกรอบไหมไม่เอาอีกรอบไหม
เออแม่
โอเค ถือว่าผ่านมาตรฐาน
เออ
นี่คือบ่ทันได้มาปานใด
ถือว่าผ่านมาตรฐานคอยคืนแล้วมันบ่อ้วนบ่บ่ขา
แล้วว่าเหลือบอแล้วว่าเหลืออีกอันนี้สะอันนี้ขั้นที่สาม
เออ
ฮะ
ต้องทดลองอีกขั้นห้า
งาน
ฮะ
เดี๋ยวมืออื่น
พัก
อันนี้
มืออื่นคือมืออื่นขึ้นทั้งมืออื่นมือนี้เอาซ้ำอีกไปสักก่อน
พัก
ฟังพ่อเด้อ
วู้
ฟังพ่อก่อน
มวน ฮะ
หนูต้องพัฒนาเด้
พัฒนา
ฟังมือนี้เอาขันซ้ำนี้
เสียลูกเป็นอบตมาเนี่ย
การคือการเรียนอะมันต้องตามขัน มืออื่นก็ต้องเรียนรู้ต้องให้มันขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
โอเค
ตามขั้นตามตอน
เออเพราะว่าเจ้าของที่เป็นคนขี่ขึ้น
เออ เดี๋ยวนี้หกก็อยู่ชั้นสอง
เดี๋ยว
เพราะว่านั่งร้านมันมีหกชั้น ต้องเอาฮอดหกชั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
อย่าบอกได้ว่า
แต่สั้นสามกับสั้น
สั้นสอง
สั้นสองบ่ดิ
เออ นี่สั้นสองนี่สองครึ่ง
มาขืนเมืองแน่อีพ่อเอ้ยมองหนูขืนแล้วพ่อขืนมึงลูกวะนี่
พ่อว่ายากพ่อให้มันเลี้ยวก่อน
บ่
ว่าเดี๋ยว
บ่มีคำว่าบ่อยากพ่อต้องขืน
พ่อสั้นหกคุณแล้ว
เดี๋ยวมืออื่น
อ่า
คือมืออื่นนี่ลุงจะเอาขึ้นทันเทิงเลยสิลอกไปเรียบร้อยจังขึ้นมืออื่น
เอาอีกรอบ
คือมือนี้ให้พี่น้อง ผู้ติดตามเนาะขอบคุณกับคุณหลายๆเออ
ไปไปเบิดหอนแห้งเว่าวเดี๋ยวนี้
เบิดแห้งบ่
พูดข่อยสั่น
บ่แม่นเหี่ยวใส่ผ้าแล้วติลูก
โอ้พี่น้องเอ้ยว่ามันเหนียวแตกเลยบ่บัดนี้
ฮะ
เออว่ามัน
คัน
ใส่บ่ล่ะ
เหนียวหยอดเลยบ่พี่น้องเอ้ย
คันบ่บ่เขาข่อยเขาห้องน้ำมาก่อนว่าหันนี่เหี่ยว
เต้คำว่ามัน
ใส่
คักๆอยู่
เข้าห้องน้ำมาก่อนนี่บ่เหลียมัน
แพมเพิร์สบ่ล่ะลูก
เอ้
บ่
ย
โอ้
พ่อลืมใส่แพมเพิร์สให้
โห
คือบ่ใส่ผ้าเผื่อนให้ลูกแน่อุ้ยหาแล้วแนวเห็ดเนาะ
เออนี่ล่ะ
พี่น้องเอ้ย
เสื้อไผ่
ปีนี้เด้อ
ปีนี้เป็นหยัง
อืม
เม่เม่ลอยอยู่บนปี
ฮะอุ้ยข่อยมาขึ้นทะลิ่งแล้วปีนี้ <laughs> ไปย่าน
เอาดิเดี๋ยวขึ้นแน่ เดี๋ยวให้ขึ้น
ฮะ
เดี๋ยวให้ขึ้นแน่นอน
ขอบคุณคิวซีเดี๋ยวได้ขึ้นแน่นอนมาดิ
เพราะว่า
คิวซีก็ขึ้นแล้วเด้
ขึ้นมาแล้ว
เอ้าเขาก็เป็นผู้หญิงตัวใหญ่ๆเนาะ
เอ่อคือที่เฮ็ดให้มันมวนๆคือเป็นหยังตอนนี้คือ
มันไม่ตัวใหญ่หรอกยังกลัวเลยยังกรี๊ดเลย
ลองมึง มื้อนี้คือ
เดี๋ยว
คือเฮ็ด
เดี๋ยว
เฮ็ดเฮาเฮ็ดแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่ทันได้เต็มที่พี่น้องคือคือการลองให้พี่น้องลองดูซื่อๆเนาะ
ฉันหูแล้วเธอต้องขึ้นล่องเบิงเธอผู้หน่อย
เอาจังซี่มื้ออื่น
พี่น้องลองมึง
บอเขาว่าอยู่เปิดวงใหญ่เขาให้ขึ้น
พรุ่งนี้
ก็เลยไป
เอา
คือจะ
คิดยาก
เธอต้องขึ้นที่ว่าอันแม่อหย่างก่อนอันนั่งโชว์นะแม่อัน
ให้น้องลานเอาขึ้นเทิงคือหมองคนให้มันผ่านเลย
อันโตโตจับกลางนะ
ก็เรียกว่าอะไร
คน
แม่
พ่อ
สามคน
ต้องขึ้นเลย
รู้สึกว่าไหนขึ้นไป
เอากระตามาใส่พี่น้อง
ที่แรกก็ว่าเป็นตาหยานดิ
เออเหมือนจริง
บัดพ่อโหนออกไปมัน
นี้เพราะว่าพรุ่งนี้จะวันที่เท่าไหร่
มันเสียวว่ะ
มันเสียวก็ยังว่า อันนี้สั้นสามเอาซื้อคืนเดี๋ยวสั้น
เอาฮาเทียขึ้นสูงๆมันจะเป็นแนว
เขาเนี่ยทางไต่กันว่ามันเตี้ยอยู่ด้วยเลย
สอง ผม
บ่เตี้ยบ่เตี้ยถือว่าขาสั่นย่อนอยู่
มันบอก
โอ้ให้พี่น้องคิดตาม
ติดตามติดตาม
มัน
นี่เห็นบ่
เอาเอา
เอาสมมติว่า
พอทุกมา
ขันมันดึงหรอกขันเทียแล้วมันหลุดลงมาเองเลยนี่สมมุติเนาะ
เอามันที่มีบักกะโล
เออกันนั่นล่ะหมายถึงว่าเนาะ
ที่กินได้ยังมาเนี่ยมื่อนั้น
มันมีบักกะโล
มันก็เสียวอยู่เด้ แต่บางหันมันบ่มีอีหยังเลยบางหันบ่มี safety หยังเลยเด้บางหัน
โอ้เมื่อวาน
ก็คือโหนเลยเด้
โอ้โหสิเด้
ตกก็คือตาย
นั่น
เออผู้ผู้เป็นเจ้าสาวมันทำไป
นี่เจ้าภาพเจ้าภาพ
เออผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดตามในวันที่ยี่สิบสอง
เออ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกบอกกันเป็นกันเฮ็ดประกันชีวิตให้หนูก่อน
เอา
หนู
ซ้ำนี่ก็ย่านติหนู
หนูท่านนี่ประกันชีวิต
โอ้ยฮาครับฮาคาฮาลังปีฮาคามีโชว์ใหญ่ๆให้หนูเฮ็ดนี่หนูสิบ่เฮ็ดบ่
บ่หนู หนูเฮ็ดอยู่แต่พ่อต้องเฮ็ดประกันชีวิตให้หนูก่อน
เอาบ่ยากนี่ล่ะประกันชีวิต
เฮ็ดก่อน
พ่อกับคนขายประกันเก่าไหม
เอาแล้วพ่อคือว่าเฮ็ดให้หนูก่อนบ่หัน
หนูบ่โทรบอกพ่อก่อนนะ
มันบ่มี safety เลยเด้บ่หัน
โอ้ย มันบ่เป็นหยังดอก
ขาหนูสั่นดิดๆๆๆเลย
คือเขาเทศมาดีแล้วคันตกกับตกบ่สูงดอก เออ
อันนี้อันนี้อันนี้คือร่องสันต่ำก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ
สันต่ำ
เดี๋ยวป้า
อย่าไปย่านหลาย
เออนี่คือร่องสันต่ำ
ป้า
เออ
ป้า
เออ
ป้าขัดโตกกับตกมาสุนเนาะ
จักหน้อยนี่ สั้นหาพี่น้อง อันนี้แค่สั้นสั้นสาม
เออ
อ่าอันนี้คือสั้นสาม
ปาด
สั้นสามในสั้นสองหนึ่งเมตรน่ะเม
เอ้
ปาดปาดเดี๋ยว
ยคือคือให้ร่องสั้นนี่ก่อน
เดี๋ยว ที่แรกที่แรกหนูคิดคอนเทนต์ออกอยู่เด้แต่หลังจากหลังจากหนูลงมาสมองหนูไปเบิดเลยตอนนี้หนูคิดหยังบ่ออกเลย
นั่น เบอร์เลย ความรู้สึกตอนนี้วะ
ความรู้สึกตอนนี้แบบเวิง
หลังจากล่องสลิงเนี่ย
แม่งความรู้สึกก็คือเวิงไว้เลยแบบเวิงเออไปเลยตอนนี้หนูบ่ไหวแล้ว
แม่ มืออื่นสิมาซ้อมน้องเขาบ่ล่ะลูก
หนูบ่มาแล้วหนูเศร้าเศร้ามาแล้ว หนูยานแล้ว
โอ้จะเอาพานนี่ไปสอด
โอ้
เอาสิเอา
หึ
เพราะว่าง่ายๆเลย
หึ
น้ำยอกเอาน้ำบง
หึ
น้ำยอกเอาน้ำบง
แบบใด
เห็ดไหม
บ่
มา
บ่พอแล้วบ่
เต็มมือ
ลอง
เออบ่บ่บ่พอแล้วพอแล้ว
ลอง
เอาลองใหม่
พอแล้ว ไม่
ลองไหม
บ่หายใจบ่ยิ้มบ่บ่มีแห้งแล้วว่าหันมันยังว่าพอมีแห้งสูเด้มันยังมันยังเกาะจังซี่ได้เด้ว่าหันว่าหันมันยังเกาะได้ตอนนี้
คิวซี่ยังไปสุดพุ่นเด้กลับมาเด้ว่ะสุดเลย
บ่บ่บ่คิวซีเขาเป็นผู้ชายตัวบางๆ
โอ้ ผู้ชายจังไหนเบิ่งเขา
เออพวกนี้
อ้าวดูดิ
แต่งตัวยังว่าเขาเป็นผู้ชาย
มันเหมือนผู้ชายตรงไหนคะ
อ่ะ ว่าใส่สุดสีแดงคือกันเลยไหม
ใส่สีแดง เอาตาได้เบิ่งว่าสีแดง
เอา กระแดงที่เนี่ยไหมเอา
สีชมพูไหม
เขาใส่สีชมพูไหม
โอ้โอ้
สีแดงพะนะ
พอใส่แว่นตากับสีแล้วกันย้อนอะไร
โอ้ ตาบอดสีอีหลีวะ
เดี๋ยวอย่าให้พี่เมย์ดูไอ้แว่นตาให้พ่อหน่อย เอาแว่นตาเดี๋ยวจะได้เห็นว่าเออสีชมพู
เออ ตัดร้านไหนบุบุ
นี่ไปตัดนี่ดอก
โอ้ สีแดงบ่มี
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าจังมาไหมจังว่ากันคอยบ่ไหว้แล้วบ่
มาแก้มือก่อน
บ่พอแล้ว
นี่ซ้ำลุงสุกว่าท่านไอ้เมียนี่
บ่ พอแล้ว
มาแก้มือ
เออนี่แหละพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะไปส่ำนี้แหละ